เจ็ดเก้าหกนะครับสองขาเล็ก Stronger ความหนาสองมิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ เจ็ดเก้าหกนะครับสองขาเล็ก Stronger ความหนาสองมิลนะครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับรุ่นนี้สีมงคลเงินกระทองนะครับหยินหยางครับ โอเค นะครับ สวยงาม โอเคครับผ่านครับเจ็ดเก้าเจ็ดครับลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับทุกตัวจะมีเอกลักษณ์ลายเฉพาะตัวนะครับ โชว์ ผ่านครับเจ็ดเก้าแปดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ชอบนะครับหลุดมือหลุดมือ โอเค ก็ยังกลับนะครับแต่ไม่ติด โอ้ นี่สวยงามครับ รับโชว์ ผ่านครับเจ็ดเก้าเก้าลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ สวยงามครับ ช้าๆลงมาเลยครับ รอบครับ ชดเชยทิศทางนิดนึงมันปาดหน้าเราหันซ้ายนะ โอเค สองรอบพอเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับผ่านครับที่แปดศูนย์ศูนย์ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับเดี๋ยวเหยียบไกลๆกล้องนิดนึงนะครับ สวยงามครับ โอเครอบเดียวพอเดี๋ยวสินค้าช้ำนะครับผ่านครับแปดศูนย์หนึ่งลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างนะครับสะบัดข้อมือปัน สวยงามครับพื้นเรียบ เดี๋ยวอีกรอบนะครับ รอบดูรอบ อ้อมกล้องเดี๋ยวเราเหยียบเดินหน้า โอเค สวยงาม โชว์โอเคครับหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ ให้แกว่งก่อน ความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกขึ้นไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ